สวัสดีค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นคู่มือในการปฏิบัติงานสำรวจข้อมูลสถิติการทำการประมงน้ำจืด การสำรวจผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินปริมาณและมูลค่าสัตว์น้ำที่จับได้จากธรรมชาติในรอบปีที่ผ่านมา และประเมินอัตราส่วนการใช้ประโยชน์สัตว์น้ำที่จับได้โดยจำแนกตามประเภทการใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้แก่ การบริโภคสด ทำเค็มตากแห้ง นึ่ง ย่าง น้ำปลาปลาร้า กะปิ ทำอาหารสัตว์และอื่นๆ จำแนกเป็นรายจังหวัด ขอบเขตของการสำรวจควรครอบคลุมครัวเรือนประมงน้ำจืดที่ทำการประมงในแหล่งน้ำธรรมชาติและแหล่งน้ำสาธารณะทุกประเภททั่วประเทศ จะทำการสำรวจและบันทึกข้อมูลบัญชีรายชื่อครัวเรือนประมงน้ำจืดบัญชีรายชื่อแหล่งน้ำและข้อมูลผลจับสัตว์น้ำจืดจากแหล่งน้ำธรรมชาติให้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคมของปีปัจจุบัน โดยจะสำรวจข้อมูลย้อนหลังในรอบปีที่ผ่านมา ปีละ1 ครั้ง การสำรวจผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติจะสำรวจโดยใช้วิธีการสุ่มตัวอย่าง เพื่อประเมินปริมาณและมูลค่าการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติ ขั้นตอนการสำรวจจะประกอบไปด้วย 1. สำรวจข้อมูลครัวเรือนประมงน้ำจืด 2. สำรวจข้อมูลพื้นฐานของแหล่งน้ำ 3. สำรวจผลการจับสัตว์น้ำของครัวเรือนประมงน้ำจืด โดยให้ครอบคลุม 5 ประเภทแหล่งน้ำ ได้แก่ 1. แม่น้ำลำคลองลำห้วย 2. คลองชลประทาน 3. อ่างเก็บน้ำ 4. บ่อล่อสัตว์น้ำ และ 5 หนองบึงและแหล่งน้ำจืดอื่นๆ การสำรวจข้อมูลและวิธีการกระจายตัวอย่าง จากเป้าหมายจังหวัด ไปให้ประมงอำเภอ ซึ่งการสำรวจข้อมูลนี้ จะดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประมงจังหวัด โดยมีเจ้าหน้าที่ของกลุ่มสถิติการประมงกองนโยบายและแผนพัฒนาการประมงเป็นผู้ประสานงานและให้คำแนะนำด้านเทคนิคต่างๆ มีขั้นตอนดังนี้ 1. สำรวจและปรับปรุงบัญชีรายชื่อในระบบสถิติผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติ ได้แก่ บัญชีรายชื่อครัวเรือนประมงน้ำจืด และบัญชีรายชื่อแหล่งน้ำ 2. ตรวจสอบจำนวนตัวอย่างเป้าหมายและกระจายตัวอย่างให้ครอบคลุม ทั้งเพื่อบริโภคและเพื่อขาย จากนั้นจึงสำรวจผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติ ตามเป้าหมายที่กลุ่มสถิติการประมงกำหนด 3. บันทึกผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติในระบบสถิติผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติ วิธีการกระจายตัวอย่างจากระดับจังหวัดเป็นระดับอำเภอ ยกตัวอย่างจังหวัดสมุทรสงคราม มีครัวเรือนทั้งสิ้น 5,000 ครัวเรือนแบ่งเป็นครัวเรือนเพื่อบริโภค 4,500 ครัวเรือนและครัวเรือนเพื่อขาย 500 ครัวเรือน กลุ่มสถิติการประมงกำหนดเป้าหมายการสำรวจจำนวน 300 ตัวอย่าง กระจายตัวอย่างให้อำเภอสำรวจแบ่งเป็นเพื่อบริโภคและเพื่อขายดังนี้ ตัวอย่างเพื่อบริโภคได้จากการนำเป้าหมายที่กลุ่มสถิติการประมงกำหนด 300 ตัวอย่าง มาคูณกับครัวเรือนเพื่อบริโภค 4,500 ครัวเรือนแล้วหารด้วยครัวเรือนทั้งหมด 5,000 ครัวเรือน จะได้ตัวอย่างเพื่อบริโภคจำนวน 270 ราย สำหรับตัวอย่างเพื่อขายก็ใช้วิธีการคำนวณเหมือนกับการคำนวณตัวอย่างเพื่อบริโภคจะได้ตัวอย่างเพื่อขายที่ต้องสำรวจจำนวน 30 ราย การคำนวณจำนวนตัวอย่างรายอำเภอแบ่งเป็นเพื่อบริโภคและเพื่อขายดังนี้ อำเภอเมืองมีครัวเรือนประมง 2,800 ครัวเรือนให้นำเป้าหมายที่กลุ่มสถิติการประมงกำหนด 300 ตัวอย่างมาคูณกับจำนวนครัวเรือนของอำเภอเมือง 2,800 ครัวเรือนแล้วหารด้วยครัวเรือนทั้งหมดของจังหวัดจะได้จำนวนตัวอย่างที่ต้องสำรวจเพื่อบริโภคของอำเภอเมืองเท่ากับ 168 ราย สำหรับอำเภออื่นก็ใช้วิธีการคำนวณเช่นเดียวกับอำเภอเมือง รวม 3 อำเภอจะเท่ากับ 300 ตัวอย่าง การคำนวณจำนวนตัวอย่างเพื่อบริโภคระดับอำเภอเริ่มจากอำเภอเมืองให้นำเป้าหมายของอำเภอเมือง 168 ตัวอย่างคูณกับจำนวนครัวเรือนบริโภคของอำเภอเมือง 2,500 ครัวเรือนแล้วหารด้วยครัวเรือนทั้งหมดของอำเภอเมือง 2,800 ครัวเรือนจะได้จำนวนตัวอย่างที่ต้องสำรวจเพื่อบริโภคของอำเภอเมืองเท่ากับ 150 ราย สำหรับอำเภออื่นก็ใช้วิธีการคำนวณเช่นเดียวกับอำเภอเมือง และการคำนวณจำนวนตัวอย่างเพื่อขายระดับอำเภอก็ใช้วิธีการคำนวณเดียวกันกับการคำนวณจำนวนตัวอย่างเพื่อบริโภคระดับอำเภอ การสำรวจอัตราส่วนการใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำจืด ทำการสำรวจและบันทึกข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประมงจังหวัดทำการสำรวจข้อมูลสัตว์น้ำที่จับได้แต่ละชนิดว่ามีการนำไปบริโภคขายแปรรูปทำเค็มตากแห้งนึ่งย่างทำน้ำปลาปลาร้ากะปิทำอาหารสัตว์หรืออื่นๆในอัตราส่วนเท่าไรแล้วนำไปบันทึกในระบบสถิติผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติ เพื่อนำไปประเมินอัตราส่วนการใช้ประโยชน์สัตว์น้ำที่จับได้จากแหล่งน้ำต่างๆแบบสำรวจมี 3 แบบ ได้แก่ แบบบช 5-1 แบบสำรวจบัญชีรายชื่อครัวเรือนประมงน้ำจืด แบบบช 5-2 แบบบัญชีรายชื่อแหล่งน้ำ และแบบสป 5-1 แบบสำรวจผลการทำประมงน้ำจืดจากธรรมชาติ การบันทึกแบบสำรวจบัญชีรายชื่อครัวเรือนประมงน้ำจืด ให้กรอกปีที่สำรวจ จังหวัด ชื่อชาวประมง จำนวนสมาชิกในครัวเรือน ที่อยู่ วัตถุประสงค์การทำประมงเพื่อขายหรือบริโภค เลือกกลุ่มประเภทแหล่งน้ำ จำนวนวันที่จับสัตว์น้ำทั้งปี และจำนวนสมาชิกที่จับสัตว์น้ำ การบันทึกแบบบัญชีรายชื่อแหล่งน้ำ ให้กรอกปีที่สำรวจ อำเภอ จังหวัด ชื่อผู้รวบรวมข้อมูล ชื่อแหล่งน้ำ กลุ่มประเภทแหล่งน้ำ ประเภทแหล่งน้ำ ลุ่มน้ำหลัก สถานที่ตั้งแหล่งน้ำ เนื้อที่ และสถานะของการจับสัตว์น้ำ มีการจับสัตว์น้ำหรือไม่มีการจับสัตว์น้ำในปีที่สำรวจ การกรอกแบบสำรวจผลการทำประมงน้ำจืดจากธรรมชาติ กรอกปีที่ทำการประมง กรอกที่อยู่และชื่อของชาวประมงผู้ให้ข้อมูล จากนั้นกรอกชื่อเจ้าหน้าที่ผู้เก็บรวบรวมข้อมูล กรอกวัตถุประสงค์การทำประมงเพื่อบริโภคหรือเพื่อขาย กรอกข้อมูลจำนวนวันที่ทำการประมง จำนวนสมาชิกในครัวเรือน และจำนวนสมาชิกที่ทำประมง กรอกข้อมูลแหล่งทำการประมง เลือกประเภทแหล่งน้ำ กรอกชื่อแหล่งน้ำ ช่วงเดือนที่ทำการประมง จำนวนวันที่ทำการประมงทั้งปี ปริมาณการจับเฉลี่ยต่อวัน และปริมาณการจับรวมทั้งปี กรอกข้อมูลผลการจับสัตว์น้ำทั้งปีเป็นรายชนิดพร้อมกรอกข้อมูลราคารายชนิดสัตว์น้ำ และกรอกข้อมูลอัตราการใช้ประโยชน์สัตว์น้ำ การนำไปใช้ประโยชน์ สามารถนำข้อมูลไปใช้จัดทำเอกสารสถิติการประมงประจำปีของกรมประมง จัดทำข้อมูลพยากรณ์ปริมาณและมูลค่าการทำการประมงน้ำจืด จัดทำปฏิทินสินค้าเกษตรรายเดือน นำไปสนับสนุนการจัดทำข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด สนับสนุนการจัดทำข้อมูลระหว่างประเทศเช่น SEAFDEC และ FAO ใช้ประกอบการจัดทำระบบบัญชีข้อมูลและการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ ใช้สนับสนุนงานวิจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำการประมงน้ำจืด และใช้ประกอบการตัดสินใจเพื่อกำหนดนโยบายและแผนด้านการจัดการประมงน้ำจืด ในส่วนของคำถามที่พบบ่อยเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ การกระทำอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นการจับสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ การจับสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติหมายถึงการจับดักล่อทำอันตรายฆ่าหรือเก็บสัตว์น้ำที่ยังมีชีวิตอยู่ในแหล่งประมงน้ำจืดเช่นแม่น้ำลำคลองอ่างเก็บน้ำห้วยหนองบึงบ่อล่อสัตว์น้ำด้วยเครื่องมือทำการประมงหรือวิธีใดๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้บริโภคหรือขายก็ได้แต่ไม่รวมการจับเพื่อการแข่งขันการทดลองการกีฬาหรือเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ คำถามที่2ครัวเรือนประมงน้ำจืดหมายถึงอะไรบ้าง ครัวเรือนประมงน้ำจืดหมายถึงบุคคลคนเดียวหรือหลายคนอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันโดยบุคคลเหล่านั้นร่วมกันในการจัดหาและใช้สิ่งอุปโภคบริโภคอันจำเป็นแก่การครองอาชีพและมีสมาชิกคนหนึ่งคนใดหรือหลายคนทำการจับสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำสาธารณะด้วยเครื่องมือทำการประมงหรือวิธีใดๆในรอบปีที่ผ่านมา คำถามสุดท้ายถ้าจับสัตว์น้ำมาเพื่อขายและบริโภคด้วยให้บันทึกข้อมูลว่าเป็นการทำประมงเพื่ออะไร ในกรณีที่ครัวเรือนประมงทำการประมงทั้งเพื่อบริโภคและขายให้ถือเอาปริมาณที่จับได้ในรอบปีนั้นนำไปทำกิจกรรมใดมากกว่ากันเป็นเกณฑ์พิจารณา เช่นสัตว์น้ำที่จับได้ส่วนใหญ่นำไปขายส่วนที่เหลือนำมาบริโภคในครัวเรือนให้ถือว่าทำการประมงเพื่อขาย หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานสำรวจสถิติผลการจับสัตว์น้ำจืดจากธรรมชาติหรือการใช้งานระบบ ให้ติดต่อคุณวรพันธ์เปรมฤทัยกลุ่มสถิติการประมง โทร 029406151 ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ